อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-TH นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของรูปสามเหลี่ยมอยู่นะครับ แต่คลิปนี้จะสอนอะไรครับ คลิปนี้จะสอนเรื่องมุมนั่นเองนะครับ ตามที่บอกไว้จากต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ จะเป็นเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องมุมอย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่งเรื่องมุมนะครับน้องๆเคยเรียนไปแล้วนะครับ ตอนป สี่ นั่นเองนะครับ ลืมยังครับอ่าห้ามลืมนะครับ ลืมไม่ได้นะครับ อ่าถ้าใครลืมไปแล้วไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวมาเรียนมาทวนกับพี่แล้วไม่ใช่มาเรียนมาทวนแล้วกันนะครับ มาทวนหรือฟื้นความทรงจำกันหน่อยนั่นเองนะครับ แต่คลิปนี้นะครับจะสอนแต่เนื้อหาอย่างเดียวนะครับ เนื้อหาอย่างเดียวนะครับ ไม่มีแบบฝึกหัดนะครับอ่าโอเค แบบฝึกหัดน้องๆไปหาทำได้จากหนังสือเรียนเก่าๆของน้องนะครับอ่าของอยู่ป สี่ นะครับ ลองไปหาดูแล้วมาฝึกทำใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าใครลืมไปแล้วนะครับอ่ะเริ่มเราไปเริ่มรู้จักกันเลยนะครับ มุม ก่อนที่จะเข้าไปในส่วนของเรื่องมุมนะครับ น้องๆต้องรู้จักสัญลักษณ์ทั้งสี่ตัวนี้ก่อนนะครับ สี่สัญลักษณ์นี้ครับ ว่ามันคืออะไรนั่นเองนะครับ สัญลักษณ์สี่อย่างนี้นะครับ อย่างแรกนะครับคือจุดครับ จุดเราใช้จุดนะครับ เพื่อบอกตำแหน่งนะครับ ใช้จุดเพื่อบอกตำแหน่งโดยใช้จุดเนี่ยครับ คือน้องก็จุดลงไปอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าจุดนั่นเองครับ เขียนแทนจุดบนระนาบและเมื่อต้องการระบุชื่อจุดนะครับ ก็ใส่ชื่อ เช่น อันนี้จุดอะไรครับ จุดกอไก่ใช่ไหมครับ อันนี้จุดขอไข่ อันนี้จุดอะไรครับ คอควาย อันนี้จุดงองูนะครับ จะใช้สัญลักษณ์ชื่ออะไรก็ได้นะครับ นิยมเขาบอกเนี่ย นิยมใช้ภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่หรือพยัญชนะไทยนะครับ เขียนโดย นี่เขาก็ยกตัวอย่างมาให้ นี่จุด A นะครับ นี่จุด B จุดกอไก่ จุดขอไข่นั่นเองนะครับ อ่า หรือจะเป็นจุดอะไรครับ จุด C จุด D นะครับ แล้วแต่นั่นเองนะครับ ใช้แค่ชื่อเดียวพอนะครับ ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องถึงขนาดแบบจุด จุด เอ บี อะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ เอาแค่จุดชื่อเดียวพอนะครับ ไม่ต้องจุด หรือจุดกอไก่ขอไข่อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่นะครับน้อง ไม่ใช่นะครับ จุด เอ บี ก็ไม่มีนะครับ เอาแค่จุดชื่อเดียวพอนะครับ จุด A จุด B จุดกอไก่ จุดขอไข่นะครับ อ่า อ่ะ ตัวแรกนะครับ เรารู้จักกันไปแล้วนะครับ ตัวแรกคือจุดใช่ไหมครับ จำไว้นะครับ จุด อ่า ตัวที่สองครับ เขาเรียกว่าเส้นตรงนั่นเองนะครับ เส้นในแนวตรงที่มีความยาวไม่จำกัด ย้ำนะครับ ความยาวไม่จำกัด เรียกว่าเส้นตรงนะครับ ความยาวไม่จำกัดหมายความว่าไงครับ หมายความว่ามัน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูต่อไปแล้วกัน การลากเส้นตรงบนระนาบอาจใช้ไม้บรรทัด เป็นเครื่องมือในการลากเส้นในแนวตรง แล้วใส่หัวลูกศรที่ปลายทั้งสองข้างเพื่อแสดงว่าเนี่ยครับ เพื่อแสดงว่าเส้นตรงนั้นมีความยาวไม่จำกัดนั่นเองนะครับ อย่างที่พี่บอกไปนั่นเองนะครับ ความยาวไม่จำกัดคือหมายความว่า เส้นตรงมีความยาวไม่จำกัดใช้เครื่องหมาย ใช้สัญลักษณ์ ลูกศรปลายทั้งสองข้างนะครับอ่านั่นคือเราสามารถต่อเส้นตรงในแนวนี้นะครับ ออกไปในทิศทางของหัวลูกศรทั้งสองข้างโดยไม่มีที่สิ้นสุดนี่ครับ เขาใช้หัวลูกศรนี้นะครับ เขียนอยู่เส้นตรงนะครับอ่าก็ สมมติน้องมีเส้นตรงเส้นหนึ่งนะครับอ่ามีเส้นอยู่เส้นหนึ่งนะครับ ถ้าน้องต้องการให้มันเป็นเส้นตรงน้องก็ใส่หัวลูกศรนั่นเองนะครับอ่าหัวลูกศร ซึ่งหัวลูกศรนี้นะครับ มันสามารถที่จะทำไมครับ สมมติอันนี้ อันนี้คือเส้น อันนี้คือเท่ากันนะครับอ่า สมมติเดิมมันเป็นเส้นนี้ใช่ไหมครับ อ่าเดิมมันเป็นเส้นนี้ใช่ไหมแต่น้องสามารถต่อให้มันยาวออกไปได้อีกนะครับ ไม่จำกัดเลยครับ ยาวอ่ะ ไอหน้าจอพี่มันสุดแค่นี้ พี่ก็จะเขียนแค่นี้พอนะครับ นี่แหละครับ คือมันยาวต่อไปได้อีกนั่นเองนะครับ มันยาวต่อไปได้อีก ฝั่งนี้ก็ยาวต่อไปได้อีกนะครับ ฝั่งนี้ก็ยาวต่อไปได้อีก ได้ไม่จำกัดนั่นเองนะครับ อาจจะยาวถึงขนาดไหนก็ได้นะครับ อ่า แต่ต้องมีหัวอะไรครับ หัวลูกศรนะครับ อ่า หัวลูกศรนะครับ ระบุไว้นะครับ โดย เมื่อกำหนดจุด A และจุด B บนระนาบ อ่า นี่มีจุด A นะครับ และจุด B บนระนาบนะครับ เส้นตรงที่ผ่านจุด A และจุด B นะครับ เส้นตรงที่ผ่านจุด A และจุด B เรียกว่าเส้นตรง เอ บี นะครับ ถ้าเกิดว่าเส้นตรงมีจุด A อันนี้จุด B ถ้าเส้นตรงลากผ่านจุด A กับจุด B นะครับ ก็เรียกว่าอะไรนะครับ เส้นตรง เส้นตรง เอ บี นะครับ แล้วก็นี่ครับ มีสัญลักษณ์ ก็คือขีดแล้วก็มีลูกศรสองข้างอย่างนี้นะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเส้นตรง ถ้ามีเส้นตรง จุดที่จุด A นี่จุด B ถ้ามีเส้นตรงลากผ่านแต่ผ่านแต่จุด A แล้วไม่ผ่านจุด B ล่ะครับ เรียกเส้นตรง เอ บี ได้ไหม เรียกเส้นตรง เอ บี ได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ อ่า มันต้องวิ่ง มันต้องผ่านทั้งสองจุดนะครับ อ่า ผ่านจุดเดียวไม่ได้นั่นเองนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยครับเส้นตรง เอ บี ใช้สัญลักษณ์แทน ใช้สัญลักษณ์แทน นี่ครับ จะเรียกยังไงก็ได้ เอ บี หรือ บี เอ ก็ได้นะครับ ไม่ผิดนะครับ แต่เขานิยมเรียก เอ บี เพราะอะไรครับ มันเรียงอักษรไงครับ A B C D E ใช่ไหมครับ อ่า เวลาท่องศัพท์ อ่า ท่อง อ่า อะไรนะ พยัญชนะของภาษาอังกฤษ มันก็ต้องท่องเรียงกันไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ เหมือนกอไก่ ขอไข่ คอควาย งองูนะครับ เขาจะอ่านว่ากอขอ หรือกอคอ เขาจะอ่านว่าส่วนมากนะครับ เขาจะอ่านกอขอ หรือกอคอ หรือกองอนะครับ จะอ่านงอกอก็ได้ไม่ผิด อ่านงอขอก็ได้ไม่ผิด อ่านงอคอก็ได้ไม่ผิดนะครับ จะเรียกสลับกันยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความแต่เขาจะนิยมกันแบบอย่างนี้มากกว่านั่นเองนะครับ อ่า เขาจะนิยมอ่านเรียงกันไปนะครับ อ่า นี่คือเรื่องของเส้นตรงนะครับ สรุปเส้นตรงมีหัวลูกศรทั้งสองข้างนะครับ จำง่ายๆแค่นี้ครับ เส้นตรงมีหัวลูกศรทั้งสองข้างนะครับ อ่า ผ่านเรื่องเส้นตรงนะครับ ต่อไปเส้นรังสีนะครับ เส้นรังสีก็เหมือนกับเส้นตรงนะครับ ต่างกันยังไงครับ เส้นรังสีมีจุดอยู่ที่ปลายหนึ่งจุด เส้นรังสีมีจุดอยู่ที่ปลายหนึ่งจุดนะครับ ปึ๊บ แต่อีกปลายด้านหนึ่งเป็นหัวลูกศรนั่นเองนะครับ ใช้สัญลักษณ์สมมติผ่านจุดอะไรนะ ซี ดี ซี ดี เส้นตรง อ่า รังสีของ ซี ดี ก็คือ เราจะไม่เรียกเส้นตรงนะครับ เราจะเรียกรังสีนั่นเองนะครับ ก็คือด้านหนึ่งเป็นจุด ด้านหนึ่งเป็นลูกศรนั่นเองนะครับ อย่างนี้นะครับ ซี ดี นั่นเองนะครับ อ่า อ่า อย่างตัวอย่างนี้เขาบอก พี คิว แล้วก็อะไรนะครับ เอ็กซ์ วาย ใช่ไหม วาย เอ็กซ์ หรือ เอ็กซ์ วาย ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เห็นไหมครับ เขาจะเรียกสลับกันยังไงก็ได้ เห็นนะฮะ วาย เอ็กซ์ หรือจะเรียกเส้นตรง อ่า รังสี X Y อย่างนี้ก็ได้นะครับ อ้อ ไม่ได้ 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 ดู มันต้องเรียก วาย เอ็กซ์ เท่านั้น เพราะดูตรงนี้ครับ มันต้องเรียก วาย เอ็กซ์ ขอโทษทีนะครับน้อง เพราะ y เป็นจุด x เป็น x เป็นอะไร x เป็นลูกศร เพราะฉะนั้น ด้านนี้เป็นอะไรครับ ด้านนี้เป็นจุดใช่ไหมครับ ด้านนี้เป็นลูกศรนั่นเองนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นต้องเรียกว่า วาย เอ็กซ์ เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้นะครับ สองด้านเหมือนกันเรียกยังไงก็ได้ แต่ถ้าเป็นด้านนี้เป็นรังสีนะครับ ต้องเรียกให้ตรงกับด้านที่มันเป็นจุดกับลูกศรนั่นเองนะครับ แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรมาก นะครับ อ่ามีอะไรบ้างครับ มีจุดไปแล้ว มีเส้นตรงไปแล้ว มีรังสีไปแล้ว อันสุดท้ายครับที่น้องต้องรู้คือ ส่วนของเส้นตรงนะครับ ส่วนของเส้นตรงเป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงที่มีปลายสองจุด อ่า เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ละ อันนี้เรียกว่า อ่ะ สรุปเลย ก่อนหน้านี้ อันนี้เรียกว่าอะไรนะครับ อันนี้เรียกว่าเส้นตรงใช่ไหมครับ แล้วถ้าเป็นด้านนี้ครับ เป็นจุด ด้านนี้เป็นอะไรนะครับ เป็นรังสีนะครับ แต่ถ้าเป็นจุดสองปลาย อย่างนี้เรียกว่าอะไรครับ เรียกว่าส่วนของเส้นตรงนั่นเองนะครับ อ่ะ ส่วนของเส้นตรงนะครับ มีปลายสองจุดนะครับ คือจากรูปนะครับ A กับ B นะครับ มีปลายอยู่ที่ A กับ B นะครับ สัญลักษณ์เขียนแทนได้ A กับ B หรือ B เส้นส่วนของเส้นตรง เอ บี หรือส่วนของเส้นตรง บี เอ ก็ได้นะครับ เพราะว่าปลายมันเหมือนกันนั่นเองนะครับ อันนี้จะสลับ อันเนี้ย อันนี้สลับ เรียกสลับได้ อันนี้เรียกสลับได้นะครับ อันนี้สลับไม่ได้ อันนี้สลับได้นะครับ อันนี้สลับได้ อันนี้เรียกสลับไม่ได้นะครับ ไอ้รังสีนะครับ เส้นรังสีนะครับ เรียกสลับไม่ได้ แต่ส่วนของเส้นตรงกับเส้นตรงนะครับ เรียกสลับได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ อ่า ลืมบอกว่า ลืมบอกนะครับ ตรงที่เป็นเส้นตรง อ่า ตรงที่เป็นหัวลูกศรใช่ไหมครับ มันสามารถขยายออกไปได้อีกใช่ไหมครับ อ่า มันสามารถขยายออกไปได้อีก แต่ด้านนี้นะครับ ด้านที่เป็นจุดนี้นะครับ ขยายไม่ได้แล้วนะครับ ขยายไม่ได้แล้วนะครับ จะขยายได้ก็ต่อเมื่อหัวเป็นลูกศรนั่นเองนะครับ ด้านไหนที่เป็นจุดก็คือขยายไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นส่วนของเส้นตรงเป็นจุดทั้งสองด้านนะครับ มันขยายได้แล้วไหมครับ ขยายไม่ได้แล้วนะครับ มันก็จะสุดอยู่แค่นี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นส่วนของเส้นตรงมีแค่ไหนนะครับ ก็มีแค่นั้นนะครับ อ่า ส่วนของเส้นตรงนะ มีแค่ไหนก็มีแค่นั้นนั่นเองนะครับ น้องๆสามารถใช้อะไรมาวัดได้เลยนะครับ ใช้ไม้บรรทัดมาวัดได้เลยใช่ไหมครับ ว่าส่วนของเส้นตรงยาวเท่าไหร่ อ่า ใช่ไหมครับ น้องๆสามารถเอาไม้บรรทัดมาวัดได้นั่นเองนะครับ ว่าเส้นตรงส่วนของเส้นตรงนะครับ เส้นนี้นะครับ ยาวเท่าไหร่นั่นเองนะครับ อืม โอเค จบไปสำหรับสัญลักษณ์ทั้งสี่อย่างนะครับ มี มีอะไรบ้างครับ มีจุดใช่ไหมครับ มีจุด มีเส้นตรง มีรังสี และส่วนของเส้นตรงนั่นเองนะครับ อ่า โอเค ผ่าน หัวข้อที่หนึ่งนะครับ น้องๆรู้จักสี่อย่างแล้วนะ อันต่อไป อันที่สองนะครับ หัวข้อที่สองคือมุมนั่นเอง มุม หน้านี้นะครับ สรุปมาให้แล้วครับ มุม ส่วนประกอบของมุม และการเรียกชื่อมุมนั่นเอง อ่ะ โจทย์ก็บอกว่า รังสีสองเส้นที่มีจุดปลายเป็นจุดเดียวกัน อันนี้เส้นอะไร อันนี้เส้นอะไรที่มีจุดปลาย ด้านหนึ่งจุดด้านหนึ่งลูกศร เส้นรังสีใช่ไหมครับ อ่า ด้านหนึ่งจุด ด้านหนึ่งอะไร ด้านหนึ่งลูกศรแสดงว่าเป็นเส้นรังสี ถ้าเอาปลายจุดมาสอง ถ้าเอาเส้นรังสีสองเส้นเขาบอกเนี่ยครับ เอาเส้นรังสีสองเส้นที่มีจุดปลายจุดเดียวกัน มาอยู่มาต่อกันอย่างนี้นะครับ เรียกมันจะทำให้เกิดอะไรครับ มันจะทำให้เกิดตรงนี้นะครับ เรียกว่ามุมนั่นเองใช่ไหมครับ อ่า เรียกว่ามุมและ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านสีน้ำเงิน ด้านสีน้ำเงิน อันนี้ ด้านสีน้ำเงิน อันนี้นะครับ เขาเรียกว่า ด้านสีน้ำเงินนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรครับ แขนของมุมนั่นเองนะครับ แขนของมุม และจุดที่อยู่ตรง จุดที่อยู่ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่า จุดยอดมุมนั่นเองนะครับ จุดยอดมุมเราสามารถวัดได้นะครับ ว่ามุมมีขนาดกี่องศา วิธีการวัดนะครับ ก็คือใช้อะไรเอ่ย วิธีการวัด วิธีการวัดใช้อะไรครับ ใช้ไม้ครึ่งวงกลมนั่นเองนะครับ วัด ว่า มันมีขนาดกี่องศานั่นเองครับ ตรงนี้เริ่มที่ศูนย์ ตรงนี้เริ่มที่เก้าสิบ ตรงนี้เริ่มที่หนึ่งร้อยแปดสิบนั่นเองนะครับ แต่อย่างที่คลิปที่แล้วบอกไปนะครับ ว่าเรื่องการวัดพี่ไม่สอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เราก็ดูนั่นเองนะครับ ว่าเท่าไหร่นั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้เขาบอกว่ารังสีสองเส้นนี้นะครับ เรียกว่าแขนของมุมและจุดปลายที่เป็นจุดยอดนะครับ เรียกว่าจุดยอดมุมนั่นเองนะครับ และ สมมติว่าเขา อันนี้เริ่มใหม่นะครับ สมมติว่ามีเส้นรังสีสองเส้นนะครับ ประกอบกัน อยู่ที่จุด O จุด O เรียกว่าอะไรครับ จุดมุมยอดนะครับ จุด O จุด O เรียกว่าจุดมุมยอดนั่นเองนะครับ จุดยอดมุม อ่า จุด O นะครับ จุด O จุด O เท่ากับจุดยอดมุมใช่ไหมครับ อ่า และมีเส้นอะไรครับ มีรังสี ที โอ ใช่ไหมครับ รังสี ที โอ อ๋อ รังสี โอ ที รังสี โอ ที แล้วก็ อย่างนี้นะครับ กับรังสีอะไรครับ โอ เอ็น ใช่ไหมครับ รังสี โอ เอ็น นะครับ อย่างนี้นะครับ สองอันนี้เป็นอะไรครับ แขน แขนอะไร แขนของมุมนั่นเองนะครับ อ่าและมีจุดจุด O เป็นจุดยอดมุมนะครับ แน่นอนนะครับ เป็นจุดยอดมุมก็ต้องมีอะไรครับ <coughs> มีขนาดของมุมนั่นเองนะครับ ขนาดของมุมนะครับ แล้วก็น้องๆก็ไปหาวิธีวัดขนาดของมุมเอาเองนะครับ และทีนี้นะครับทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เขามีชื่อเรียกนะครับ เขามีชื่อเรียกมันตัวเขาเองอ่ะเขามีชื่อเรียกนะครับ เขาเรียกว่ามุม มุมอะไรครับ T O N นะครับ ให้ O อยู่ตรงกลางนะครับ ตรงไหนเป็นมุม ตรงไหนเป็นมุมยอดนะครับ ตรงไหนเป็นจุดมุมยอด ตรงไหนเป็นจุดมุมยอดนะครับ O จุดมุมยอดอยู่ตรงกลางนั่นเองครับ จุดมุมยอดอยู่ตรงกลางเสมอ จุดมุมยอดอยู่ตรงกลาง จุดมุมยอดอยู่ตรงกลางเสมอนะครับ จุดมุมยอดอยู่ตรงกลางเสมอ อย่างจุดเนี้ย จุดมุมยอดของมันคือตัวของเขามุมนี้ครับ ก็คือ O ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่สัญลักษณ์รูปครึ่งสามเหลี่ยมนะครับ รูปครึ่งสามเหลี่ยมไม่ต้องมีไม่ต้องมีอย่างนี้นะครับ เอาแค่นี้ก็พอเป็นสัญลักษณ์แทนมุมนั่นเองนะครับ เขาก็จะมีชื่อเรียกครับว่ามุมเนี้ยเรียกว่ามุม T O N นั่นเองนะครับ หรือจะเรียกสลับกันก็ได้แต่ O ต้องอยู่ตรงกลางนะครับ O ต้องอยู่ตรงกลางหรือเรียกว่า N O T ก็ได้นั่นเองนะครับ อ่า และจะเป็น O N T หรือ O T N ไม่ได้ครับ O จุดมุมยอดต้องอยู่ตรงกลางเสมอนะครับ อ่า แล้วก็ใส่สัญลักษณ์ครึ่งสามเหลี่ยมเข้าไปให้มัน เราจะได้รู้ว่าตัวนี้นะครับ ชื่อมุม T O N หรือ N O T นั่นเอง อ่ะ น้องๆรู้จักแล้วนะครับ มุม ส่วนประกอบของมุม และการเรียกชื่อมุม หน้านี้นะครับ จะบอกชนิดของมุมนะครับ และขนาดของมุมนั่นเอง อย่างที่บอกใช่ไหมครับว่า มุมนะครับ มันจะมีขนาดของมันนะครับ มุมจะเริ่มที่กี่องศานะครับ มุมจะเริ่มที่ศูนย์องศานั่นเองนะครับ มันคือมีสองเส้นนะครับ คือมีสองเส้นทับกันพอดีนั่นเองนะครับ คืออันนี้เส้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้เส้นที่สอง เส้นที่สองนะครับ มันจะมีเส้นรังสีสองเส้นทับกันพอดีนะครับ อ่า อันนี้เส้นที่สองทับกันพอดี ไม่เกิดมุมนะครับ ไม่เกิด ไม่เกิดมุมนั่นเองนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่ามุมศูนย์องศานะครับ อ่า มุมศูนย์องศา หรือมุมศูนย์นั่นเองนะครับ อ่า โดยที่เห็นไหมครับเขาบอกว่า A เป็น มุมศูนย์นั่นเองนะครับอ่าทีนี้ ถ้าเกิดว่ามันไม่ทับกันอ่ะ อย่างรูปนี้นะครับมันไม่ทับกัน ยกเส้นสีแดงขึ้นมานิดนึง ยกเส้นสีแดงขึ้นมานิดนึง ยกเส้นสีแดงขึ้นมานิดนึงจะเกิดมุมแล้วใช่ไหมครับใช่ครับ เกิดมุม ถ้า วัดขนาดของมุมแล้วนะครับ วัดขนาดของมุมแล้วอยู่ในระหว่าง หนึ่ง องศาถึง แปดสิบเก้า องศา มุมนี้นะครับถ้าอยู่ในระหว่าง หนึ่ง องศาถึง แปดสิบเก้า องศาเขาเรียกว่ามุมแหลมนะครับมุมแหลมจำไว้ให้ดีนะครับ มุมแหลมนะครับ และในทำนองเดียวกันถ้าเกิดลากขึ้นมา ให้มันเป็นมุมที่มีขนาด เก้าสิบ องศานะครับเขาเรียกว่ามุมอะไรครับ มุมฉากนะครับใช้สัญลักษณ์แทน อย่างนี้นะครับเหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับมุมฉากนะครับหรือที่น้องๆก่อนหน้านี้ที่พี่เล่าให้ฟังว่า เส้นอะไรนะครับเส้นตั้งฉากนั่นเองใช่ไหมครับมีขนาด เก้าสิบ องศานะครับอ่าเส้นตั้งฉากนั่นเองนะครับ เส้นตั้งฉาก ทำให้เกิดมุมอะไรครับทำให้เกิดมุมฉากนะครับ และมุมฉากนะครับคือมุมที่มีขนาดกี่องศาครับเก้าสิบ องศานั่นเองนะครับจำไว้นะครับมี มีตัวมีค่าเดียวนะครับคือ เก้าสิบ องศาและถ้าเกิดว่าน้อง เกิดลากออกไปอย่างนี้นะครับมุมมันมีขนาดเปิดกว้างขึ้นนะครับมุมมันมีเปิดกว้างขึ้นนะครับซึ่งถ้าน้องๆเอา เครื่องวงกลมมาวัดได้ครับถ้ามุมมีขนาด เก้าสิบเอ็ด องศาถึงขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า องศานะครับ เรียกว่ามุมป้านนั่นเองนะครับอ่ามุมป้านนั่นเองนะครับแล้วถ้าเกิดว่าสมมติน้องลากออกไปอันนี้เป็นจุดนะครับ น้องลากออกไปอย่างนี้นะครับมันเป็นเส้นเดียวกันเลยครับเป็นเส้นตรงเลยอย่างนี้นะครับอย่างรูปนี้นะครับมันเป็นเส้นตรงเลย มุม เป็นอย่างนี้เลยนะครับ มุมนี้มีขนาดกี่องศาครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานั่นเองนะครับ และทำนองเดียวกันครับถ้าน้องลากออกมาอย่างนี้นะครับปึ๊บออกมาอย่างนี้ มุมมีขนาดกว้างมากกว่าครึ่ง มากกว่ามุมตรง มุมที่มีขนาดมากกว่ามุมตรงที่มีขนาดมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาคือตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด องศาถึง สามร้อยห้าสิบเก้า องศานะครับ เขาเรียกว่ามุมกลับนั่นเองนะครับ เขาเรียกว่ามุมกลับนั่นเองนะครับอ่ามุมกลับนะครับ น้องจำดูไว้ว่าสัญลักษณ์เขา เขาวงไว้มุมที่เท่าไหร่นะครับ มุมวงไว้ตรงไหน ถ้าเขามงเขาวงไว้มุมนี้แสดงว่าเป็นอะไรครับ มุมป้านใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมันคืออันนี้นั่นเองนะครับ เขามงมุมนี้ไว้ก็เรียกว่าก็ก็แสดงว่าเป็นมุมป้านนะครับ แต่อันนี้เขาไม่ได้วง เขาไม่ได้เขียนมุมตรงนี้ไว้นะครับ เขาไม่ได้เขียนนะครับ เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ เขาเขียนไว้ตรงนี้แสดงว่าเป็นมุมกลับ วัดขนาดได้มีขนาดมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สามร้อยห้าสิบเก้า องศา อ้าว หมดยังครับมุม หมดแล้ว อ่ะยังไม่หมด แล้วมุม อะไรอีกอะ สามร้อยหกสิบ องศาใช่ไหมครับ มุมมีขนาด สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มุม มุมเริ่มจากศูนย์ อ่ะเดี๋ยวค่อยทำหน้าใหม่ สามร้อยหกสิบ องศามันก็คือมันก็จะวนกลับมาที่มุมศูนย์นั่นเองอีกทีนะครับ อ่ะ ดูนะครับ ถ้าถ้าสมมติว่า เดี๋ยวพี่วาดให้ดูปึ๊บ นั่นเอง อ่ะแล้วก็มีเส้นตัวหนึ่ง วงกลมรูปนี้ครับ มีขนาดกี่องศานะครับ วงกลมรูปนี้ วงกลมรูปนี้นะครับ มีขนาด สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะครับ สามร้อยหกสิบ องศาคือรอบทิศทางนะครับ รอบทิศทางนะครับ สูงสุดแล้วครับ คือ สามร้อย องศา มุมเริ่มที่เท่าไหร่นะครับ มุม มุมเริ่มที่เท่าไหร่ครับ ศูนย์นั่นเองครับ ศูนย์องศา ถ้าเกิดว่า ลากไป ลากไปตรงนี้ ถ้าลากไปตรงนี้นะครับ มีขนาด หนึ่งถึงแปดสิบเก้า องศานะครับ ก็เรียกว่ามุมอะไรครับ มุมแหลมนั่นเองใช่ไหมครับ ถ้ามุมที่เกิดตั้งฉากกันมีขนาด เก้าสิบ องศานะครับ ก็เรียกว่ามุมอะไรครับ มุมฉากนั่นเองใช่ไหมครับ ถ้ามุมที่เกิดจากตรงนี้นะครับ มีขนาดตั้งแต่ศูนย์มากกว่า เก้าสิบ นะครับ แต่ไม่ถึงเท่าไหร่ แต่ไม่ไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ คือตั้งแต่ เก้าสิบเอ็ด องศาถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า องศานั่นเองครับ ก็เรียกว่ามุมป้านนะครับ แล้วถ้ามันเป็นเส้นตรงกันเลยล่ะ ถ้ามันเป็นเส้นตรงกันเลยล่ะ อย่างนี้ครับ เขาเรียกว่ามุมอะไรครับ มุมตรง ใช่ไหมครับ มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานั่นเองครับ มุม ตรง ที่เหลือนะครับ ที่เหลือ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด องศาขึ้นไปจนถึง สามร้อยห้าสิบเก้า องศานั่นเองนะครับ ปึ๊บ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  ตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ตรงนี้ อ่า ไม่ใช่สิ ตั้งแต่ตรงนี้ เริ่มจากจุดนี้ ปึ๊บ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  มาจนถึงตรงนี้นะครับ ไม่สุดนะ สามร้อยห้าสิบเก้า องศานะครับ ไม่สุด ตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด มานะครับ ตั้งแต่ตรงนี้มาเลยนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้มา จนถึงตรงนี้นะครับ อืม ตรงนี้เรียกว่ามุมกลับนั่นเองนะครับ อ่า พอ สามร้อยห้าสิบเก้า แล้วเพิ่มไปอีกหนึ่งองศากลายเป็นเท่าไหร่ครับ กลายเป็น สามร้อยหกสิบ องศา สามร้อยหกสิบ องศาก็คือย้อนกลับไปที่ศูนย์ใหม่นั่นเองนะครับ อ่า โอเค น้องๆมองเห็นภาพแล้วนะ เรื่ององศานะครับ อืม โอเค ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเรื่องมุมนั่นเองนะครับ โอเค ถ้าใครไม่ทันตรงไหนก็ย้อนกลับไปดูใหม่อีกรอบนึงนะครับ ก็เป็นการทวนความรู้เก่าของน้องมานั่นเองนะครับ ก็โอเค สำหรับเรื่องมุมนะครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ รู้จักแค่สามอย่าง สามอย่างเองนะครับ คือสัญลักษณ์ หนึ่ง สัญลักษณ์ สี่อย่างนะครับ จุดเส้นตรง จุดเส้นตรง รังสี แล้วก็ส่วนของเส้นตรงนะครับ คืออะไร แล้วก็มุม ส่วนประกอบของมุม และการเรียกชื่อมุมนั่นเองนะครับ และอันที่สามนะครับ ก็คือชนิดของมุมและขนาดของมุมนะครับ มีสามหัวข้อนะครับ จำให้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเราไปเจอกันต่อเรื่องอะไรครับ เส้นขนานนั่นเองนะครับ อ่า เรื่องเส้นขนานเป็นยังไงนะครับ ก็ติดตามต่อคลิปหน้านะครับ ซึ่งยังเป็นในเรื่องของการเตรียมความพร้อมรูปสามเหลี่ยมอยู่นั่นเองนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ